สวัสดีครับผมหมอต่อจาก Channel สิบนาทีกับหมอต่อนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึง ห้า วิธีการบำรุงสมองนะครับและการป้องกันภาวะสมองเสื่อมโดยที่เป็นวิธีง่ายๆที่เพื่อนๆสามารถทำได้เองที่บ้านได้เลยนะครับสามารถเอาไปใช้หลังจากดูคลิปจบได้ทันทีเลยครับก่อนที่จะไปวิธีการบำรุงสมองนะครับเราต้องรู้จักหน้าที่ของสมองก่อนนะครับสมองนะครับจะทำหน้าที่ควบคุมและก็สั่งการให้อวัยวะต่างๆเนี่ยทำงานได้อย่างปกติโดยสมองนะครับจะแบ่งเป็นสองซีกใหญ่ๆนะครับก็คือซีกซ้ายแล้วก็ซีกขวาโดยสมองซีกซ้ายนะครับจะทำหน้าที่เกี่ยวกับเหตุผลนะครับการคำนวณการใช้ภาษาการคิดวิเคราะห์ส่วนสมองซีกขวานะครับจะทำหน้าที่เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์และก็อารมณ์ความทรงจำครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกศิลปะดนตรีนะครับหรือแม้กระทั่งคนที่มีความทรงจำเนี่ยดีๆเนี่ยก็มักจะมีสมองซีกขวาที่โดดเด่นกว่าคนทั่วไปซึ่งสมองนะครับก็เหมือนอวัยวะอื่นๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแขนเป็นขาหรือว่ากล้ามเนื้ออะไรก็ตามเนี่ยก็คือเรายิ่งใช้สมองนะครับสมองของเราเนี่ยยิ่งดียิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่อยๆผมก็เลยรวบรวม ห้า เทคนิคนะครับในการบำรุงสมองมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันวิธีที่หนึ่งครับให้เพิ่มเลือดที่จะไปเลี้ยงสมองของเรานะครับเลือดนะครับเปรียบเสมือนท่อน้ำที่มีสารอาหารเนี่ยไปให้เนื้อสมองของเราเนี่ยได้เติบโตได้พัฒนานะครับยิ่งมีเลือดไปเลี้ยงสมองมากเท่าไหร่นะครับสมองของเราเนี่ยก็ยิ่งมีประสิทธิภาพดีขึ้นเท่านั้นครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอาแล้วทำไงจะให้เลือดไปเลี้ยงสมองเยอะๆนะครับวิธีการง่ายมากเลยครับก็คือการออกกำลังกายนะครับห้ามสูบบุหรี่และก็ดื่มน้ำให้เพียงพอครับการออกกำลังกายนะครับจะทำให้เลือดเนี่ยสูบฉีดได้ดีมากขึ้นนะครับหัวใจของเราเนี่ยถ้าบีบตัวได้ดีนะครับมันจะทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้อย่างเพียงพอนั่นเองครับส่วนการงดบุหรี่นะครับเพราะว่าบุหรี่เนี่ยมันจะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าทานะครับซึ่งเป็นสารที่จะทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยมันตีบตัวลงมันหดตัวลงพอหลอดเลือดมันตีบแล้วเลือดที่จะไปเลี้ยงสมองเนี่ยก็จะทำได้ยากขึ้นหากเราเลิกบุหรี่ได้นะครับจะทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองมากขึ้นปริมาณมากเลยนะครับและวิธีสุดท้ายนะครับที่จะเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองก็คือการดื่มน้ำมากๆครับน้ำนะครับจะทำให้เลือดของเราเนี่ยมันไหลเวียนได้อย่างเหมาะสมนะครับได้อย่างเพียงพอซึ่งปริมาณน้ำที่เพียงพอต่อร่างกายในแต่ละวันนะครับก็คือน้ำหนักของเพื่อนๆนะครับคูณด้วยเลขสามสิบสามนั่นคือปริมาณมิลลิลิตรที่เพื่อนๆควรรับประทานน้ำต่อวันนะครับซึ่งผมเคยทำคลิปวิธีการดื่มน้ำอย่างถูกวิธีนะครับตามลิงก์ด้านบนนี้เพื่อนๆสามารถไปรับชมได้เลยนะครับวิธีการบำรุงสมองข้อที่สองนะครับคือการรับประทานวิตามิน A B C แล้วก็ E ครับซึ่งวิตามินเหล่านี้นะครับเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งนะครับพูดง่ายๆคือมันเป็นวิตามินที่ค่อนข้างที่จะบำรุงสมองอย่างมากเลยนะครับซึ่งผมจะไม่ได้แนะนำอาหารที่ต้องทานเป็นพิเศษนะครับแต่จะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยทานอาหารอย่างหลากหลายนะครับโดยที่ให้เพื่อนๆเนี่ยเน้นไปที่เนื้อสัตว์ผักแล้วก็ผลไม้ รวมถึงนมแล้วก็ไข่ด้วยนะครับซึ่งอาหารเหล่านี้นะครับจะอุดมไปด้วยวิตามิน A B C และก็ E จำนวนมากหากรับประทานได้อย่างเหมาะสมนะครับมันจะช่วยป้องกันแล้วก็ชะลอภาวะสมองเสื่อมได้อย่างดีมากเลยครับวิธีการบำรุงสมองข้อที่สามนะครับก็คือการบริหารสมองตามซีกครับผมเพื่อนๆจำได้ไหมว่าต้นคลิปผมพูดว่าสมองซีกซ้ายเนี่ยเกี่ยวกับการคิดวิเคราะห์ตัวเลขแล้วก็ภาษานะครับส่วนสมองซีกขวาเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ดนตรีศิลปะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยควรที่จะต้องบริหารสมองทั้งสองซีกอย่างควบคู่กันนะครับเช่นสมองซีกซ้ายนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมเกี่ยวกับตัวเลขปริศนาอักษรไขว้ซูโดกุเกมยี่สิบสี่นะครับหรือแม้กระทั่งการบวกลบเลขในใจอย่างง่ายๆการทอนเงินหรือว่าการคิดเลขอย่างง่ายๆนะครับซึ่งเกมเหล่านี้นะครับก็จะช่วยบำรุงสมองซีกซ้ายของเพื่อนๆได้อย่างดีมากเลยนะครับส่วนสมองซีกขวานะครับจะเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยอาจจะไปทำการวาดรูปนะครับฝึกวาดรูปฝึกเล่นดนตรีแต่ถ้าเกิดคนไหนเนี่ยไม่ชอบวาดรูปไม่ชอบเล่นดนตรีกิจกรรมหนึ่งที่ช่วยบำรุงสมองซีกขวาให้กับเพื่อนๆอย่างมากเลยนะครับก็คือการร้องคาราโอเกะครับเพราะว่ามันมีทั้งการฝึกเข้าจังหวะนะครับการจำเนื้อร้องนะครับการฝึกให้ตรงคีย์ซึ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนไปพัฒนาสมองซีกขวาอย่างมากเลยครับสรุปง่ายๆนะครับเกมที่ผมแนะนำเนี่ยก็ถ้าเป็นสมองซีกซ้ายนะครับอาจจะเป็นเกมซูโดกุปริศนาอักษรไขว้นะครับส่วนสมองซีกขวาเนี่ยอาจจะเป็นการร้องคาราโอเกะนะครับเกมจับผิดภาพหรือแม้กระทั่งการวาดรูปหรือการเล่นดนตรีเนี่ยก็ช่วยทั้งนั้นเลยครับวิธีการบำรุงสมองข้อที่สี่นะครับคือการเอาสมองสองซีกเนี่ยมาจอยกันนะครับมาประสานงานกันสมองซีกซ้ายนะครับจะควบคุมการทำงานของมือขวานะครับส่วนสมองซีกขวาเนี่ยจะควบคุมการทำงานของมือซ้ายซึ่งมันจะมีทั้งหมดประมาณสามวิธีการนะครับที่จะช่วยทำให้สมองสองซีกเนี่ยประสานงานกันท่าที่หนึ่งนะครับเรียกว่าท่าจีบ L ครับให้เพื่อนๆยกมือขวาขึ้นมานะครับทำมือจีบไว้นะครับส่วนมือซ้ายเนี่ยทำรูปตัว L ไว้ดังรูปนะครับโดยให้เพื่อนๆนะครับทำสลับข้างกันไปเรื่อยๆนะครับสลับซ้ายขวาจีบ L จีบ L ทำไปเรื่อยๆนะครับทั้งหมดประมาณสิบครั้งจะทำบ่อยแค่ไหนเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะครับจะทำเช้าแล้วก็ก่อนนอนก็ได้หรือว่าจะทำหลังรับประทานอาหารก็ได้ครับผมท่าที่สองนะครับก็คือท่าโป้งก้อยครับให้เพื่อนๆยกมือขวามานะครับยกนิ้วโป้งโดยเอานิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยเนี่ยหันหน้าเข้าตัวเองนะครับส่วนมือซ้ายเนี่ยยกนิ้วก้อยหันออกจากตัวเองนะครับแล้วก็ทำสลับกันไปเรื่อยๆนะครับโป้ง ก้อย โป้ง ก้อย โป้ง ก้อยส่วนวิธีการบริหารสมองท่าที่สามนะครับก็คือการนับเลขไขว้มือครับผมโดยให้เพื่อนๆนะครับยกมือขวาขึ้นมานับเลขหนึ่งไว้นะครับแล้วมือซ้ายเนี่ยชี้เข้าหามือขวาดังรูปเวลาเพื่อนๆจะนับเลขสองนะครับก็คือให้สลับข้างกันมือซ้ายนับเลขสองแต่มือขวาชี้เข้าหามือซ้ายครับและสลับข้างกันไปเรื่อยๆยกตัวอย่างนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งสามวิธีนี้นะครับก็จะเป็นการช่วยทำให้สมองทั้งสองซีกของเราเนี่ยมันแข็งแรงมากขึ้นครับและข้อที่ห้านะครับวิธีการบำรุงสมองข้อสุดท้ายนะครับข้อนี้นะครับจะเหมาะสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่มีพ่อแม่เกษียณแล้วนะครับแล้วไม่ได้ทำงานทำการอะไรเลยซึ่งมันมีงานวิจัยหลายชิ้นมากเลยนะครับเมื่อเทียบคนที่เกษียณแล้วยังทำงานอยู่กับคนที่เกษียณแล้วแล้วหยุดทำงานไปเลยเนี่ยพบว่าสมองของกลุ่มที่ยังทำงานอยู่นะครับมันมีความสดใหม่นะครับมีประสิทธิภาพที่ดีกว่ากลุ่มที่หยุดทำงานไปเลยหากเพื่อนๆคนไหนที่เกษียณแล้วหรือว่ามีพ่อแม่ที่เกษียณแล้วนะครับเราอาจจะหางานเล็กๆน้อยๆนะครับไปให้พวกท่านทำนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักสวนครัวนะครับการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับการปลูกพืชการขายของเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งงานเหล่านี้นะครับจะช่วยชะลอทำให้สมองของคนที่เกษียณแล้วเนี่ยมันเสื่อมช้าลงครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับห้าเทคนิคในการบำรุงสมองนะครับและการป้องกันภาวะสมองเสื่อมหากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ